ssudjai สวัสดีครับ มัวแต่คิดนะครับว่าจะเริ่มยังไงดีนะครับ คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เอาสบายๆบ้านๆแบบผมนี่ก็ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา แนะนำไปด้วยนะครับ แล้วก็เล่า เท่าที่ผมรู้นะครับ ก็ ประมาณว่าคริปโต บ้านๆแล้วกันคริปโตแบบงูปลานะครับ คือผมบอกก่อนออกตัวก่อนว่าไม่ได้ รู้ลึกรู้จริงสักเท่าไหร่นักนะครับ เพียงแค่เป็นคนที่ชื่นชอบและเข้ามาศึกษา ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็เป็นการแนะนำนะครับเผื่อที่ใครสนใจอยู่หรือยังไม่รู้จักตัว แพลตฟอร์ม D.BUZZ นะครับว่ามัน ทำงานยังไงมันคืออะไรนะครับเผื่อว่า คนไทย ไปเปิดเจอแล้วมันไม่รู้คืออะไรเนี่ยไอ้ผมเนี่ย พอที่จะใช้งานอยู่บ้างนะครับ ก็เลยขอมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่า ไอตัว D.BUZZ เนี่ยมันคืออะไรนะครับไอเจ้าแพลตฟอร์ม D.BUZZ เนี่ยก็คือเป็น เหมือนเว็บนะครับ เขียนบล็อก เขียนโพสต์ได้มากกว่านะครับ ไม่ใช่เขียนบล็อกนะครับ ก็คือเป็นเหมือนแค่ข้อความสั้นๆนะครับ แค่ไม่กี่บรรทัด แล้วก็แท็กติดรูปนะครับ แล้วก็ใส่แท็กอะไรพวกนี้นะครับ และสามารถทวิตเตอร์ออกได้ด้วยนะครับ ก็ แพลตฟอร์มอันนี้ สามารถที่จะรับรางวัลผ่านเหรียญ Hive ได้นะครับ ก็คือสามารถ รับเหรียญรางวัลคริปโตได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมก็ แพลตฟอร์มนี้ก็อยู่ใน Crypto Today ของผมนะครับ ที่ผมจะต้องเข้าไปทุกวันนะครับ ก็มาดูหน้าตากัน อันนี้เป็นหน้าตาของ Facebook เขานะ จริงๆผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าเขามี Facebook ด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าอย่างว่า ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วสิ่งใหม่ๆมันเยอะมากนะครับ ก็มันรู้ไม่หมดนะครับ มันรู้แล้วก็รู้ไม่ได้รู้แบบรู้ลึกรู้จริงนะครับ รู้แค่พอใช้งานได้นะครับ พอ ดำน้ำไปได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน แพลตฟอร์มที่เราจะได้รับเหรียญให้เป็นเหรียญรางวัลนะครับ นี่ หนึ่งท่านนะครับที่ มีใช้งาน เป็นประจำเลยก็คือพี่ชาตินะครับ ตอนนี้แกก็มีมาใช้งานอยู่ตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ ได้รับรายได้พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยสมมติมีแค่6มีคนมาโหวตแค่ 6 คนเนี่ยเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยก็คนหนึ่งแหละนะครับ แล้วก็โหวตให้เยอะนะครับ ก็ หนึ่งโพสต์เราเนี่ยก็เกือบได้ 1 เหรียญนะครับ 1 เหรียญตอนนี้เหรียญให้ก็ 10 กว่าบาทนะคิดว่านะเดี๋ยวนะ10 กว่าบาทไหม10 กว่าบาทไหมไปดู wallet ผมก่อนนะครับคร่าวๆ 3.31 นะครับ .31 ราคาพวกนี้มันขึ้นลงตามราคาตลาดนะครับ ได้มากได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดนะครับ มัน เขาเอาไปเทรดนะครับ ไปเล่นหุ้นนะครับ มูลค่าก็ขึ้นอยู่กับ การถือครอง นะครับ เหมือนพวกซื้อหุ้นอะประมาณนั้นนะครับ10 บาท 10 เกือบ 11 บาทนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ1เหรียญก็ โพสต์1โพสต์เราได้ 11 บาทนะครับ ก็ ทำไปเนาะนะก็ผมตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ผมก็โพสต์ทุกวันอยู่แล้วนะครับ บางวันเมื่อวาน มึนครับ พี่โจ เลี้ยงเบียร์นะครับมึนเลยไม่ได้โพสต์ นะครับก็นี่นะครับเพิ่งมาโพสต์เมื่อเช้าตอนประมาณ 6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็โพสต์จริงๆมันได้เยอะนะครับ แต่ผมพลาดนะครับ ก็บอกแนะนำกันก่อนนะครับว่าตอนที่เราโพสต์ D.BUZZ เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีตรงช่องว่าเรา max สูงสุดจะรับเงินที่เท่าไหร่สูงสุดที่เท่าไหร่ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าเป็น 1 ก็แก้ซะนะครับ แก้ซะให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็น 10 เป็น100มันอย่างมากก็ดูเรากำลังเราส่วนใหญ่แล้วคนที่จะมากดโหวตให้เราส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน10 เหรียญแน่นอนอะไรเงี้ยเราก็ใส่ศูนย์เข้าไปจบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย D.BUZZ สามารถส่งไป Twitter ต่อได้เลยนะครับ โดยอัตโนมัติ นะครับแต่ต้องติ๊กก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนกดยืนยันอีกทีนะครับ แล้วก็ โพสต์เล่าเรื่องเสร็จแล้วเราก็แท็กรูปเข้าไปนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับก็สามารถสอบถาม ทางช่องทางได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทาง YouTube ทาง Facebook ของผมนะครับ ที่สามารถ สื่อสารกับผมได้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาถามได้นะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ก็แนะนำกันไปนะครับ หาเพื่อนหาเพื่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้คนไทยมีน้อยนะครับ คนไทยมีน้อยแล้วก็ ยังไงอ่ะ พวกนี้มันก็เหมือน กดโหวตพอกดโหวตมันก็เป็นเหมือนการให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ ไอการกดโหวตเนี่ยก็เป็นเหมือนการ อะไรให้รางวัลนะครับ แต่ ให้เงินสมมติยกตัวอย่างให้เงินนะครับก็เหมือนให้รางวัลนะครับเป็นเหรียญรางวัลเป็นเหรียญรางวัล ครับแต่เหรียญรางวัลที่เราจะให้เขาได้เนี่ยเราก็ต้องมีการสะสมมีเหมือนเพิ่มพลังมีพลังที่สามารถที่จะให้รางวัลเขาได้นะครับ เหมือนอย่างผมเนี่ย เดี๋ยวนะ อย่างผมเนี่ยเขียนมา เป็นปีแล้วนะครับมีพลังระดับหนึ่งนะครับพอที่จะ โหวตให้ เพื่อนๆได้นะครับ พอที่จะโหวตให้กับเพื่อนๆได้ประมาณเท่าไหร่ 0.01 นะครับ 0.01 ถ้าพลังเต็ม100นะครับ ก็สามารถที่จะมีพลังโหวตให้เพื่อนประมาณนั้นแต่ถ้าเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาใหม่มันก็อาจจะอย่างน้อยยังไม่มีพลังเราก็ต้องมีการสะสมนะครับสะสมไประดับหนึ่ง หรือ นะครับหรือจะไม่สะสมพลังก็แล้วแต่นะครับก็ อยู่ที่บทความของเราแล้วทีนี้นะครับอยู่ที่โพสต์ของเราแล้วนะครับรูปภาพ ฝึกถ่ายรูปให้สวยๆนะครับ รูปที่มันแบบ ดึงดูดคนได้นะครับรูปแบบไหนดึงดูดคนได้รูปดอกไม้สวยๆรูปวิวสวยๆอะไรพวกนี้รูปกับข้าวอร่อยๆอะไรเงี้ยเราเอามาลงนะครับก็จะมีคนมาดูชอบเขาบทให้กดถูกใจให้อย่างพวกประวานพวกอะไรคนที่เขามีเงินอาจจะมีเงินเหลือหรือมีพลังหรืออาจจะหาแบบ อะไรที่มัน รูปภาพหาแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมาหาเขาก็อาจจะ เจอแล้วโอ้ เหมือนจุดไอเดียอะไรประมาณนี้ของเขาให้เขาได้เขาก็กดถูกใจให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่า เอา ไม่ได้มีอะไรเลยรูปก็ไม่สวยเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยนั่นก็เราก็ยังมีชุมชนไทยเรานะครับที่คอยสนับสนุนเราแต่ในส่วนของแพลตฟอร์มในส่วนของ ไทยทีมที่เขาสนับสนุนอยู่นี่ก็คือจะต้อง โพสต์ บทความนะครับ เขียนเล่าเรื่องอ่ะไม่น้อยกว่า10 บรรทัด นะครับก็ต้องเล่าเรื่องกันก่อนนะครับเล่าเรื่องให้มันมีเนื้อเรื่องประกอบหน่อยรูปภาพอะไรพวกนี้มันถึงจะมีเหมือนเขาเรียกว่าสร้างมูลค่าได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา โพสอะไรก็ไม่รู้หรือบางที มันมีอะไรอ่ะมีรูปแล้วก็เหมือนพูดอะไรแค่คำสองคำอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนไม่สมเหตุสมผลที่เราจะต้องนั่งโหวตให้ประมาณนั้นนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องมีการเล่าเรื่องนึกหน่อยอะไรเงี้ยว่าจะเล่าเรื่องอะไรประมาณไหน นะครับมันถึงจะดูมันมีมูลค่าหน่อยนะครับ ในของบทความของเราอะไรเงี้ยหรือถ้า มีความรู้เรามีความรู้จริงนะครับหรือมีประสบการณ์จริงเรามีอะไรที่อยากจะแบ่งปันคนอื่นจริงๆเราก็สามารถที่จะ มาพิมพ์นะครับเรียบเรียงให้มันสวยงามอย่างนี้ดีเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ สร้างบทความ สร้างโพสต์ที่มันมีประโยชน์กับ คนส่วนมากนะครับอันนี้ก็ดีเลยอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้ บทความของเรามีมูลค่านะครับยิ่งถ้าคนมีความสามารถด้านภาษาด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษด้วย เยี่ยมเลยนะครับ มันก็ยิ่งจะทำให้คุณโตเร็วนะครับในที่นี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเพื่อนที่มาโหวตนะครับตั้งแต่ ตัวการ์ตูนนี้ลงไปนะครับอันนี้ก็คือเป็น เหมือนสปอนเซอร์ที่มาสนับสนุนนะครับโดยไทยทีมของเราเนี่ยนะครับที่คอย หาสปอนเซอร์หาคนสนับสนุนมาโหวตให้เรานะครับ อันนี้แค่นี้ก็โอเค แค่เรามาโหวตทุกวีทุกวันนะครับวันละเรื่องวันละเรื่องนะครับมันก็สะสมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เหมือนผม สะสมมาเป็น ปี2ปี3ปีแล้วนะครับก็ ทำมาเป็นประจำนะครับ โอเค เล่าออกทะเลนะครับกลับมาที่ D.BUZZ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใช้งานการเข้าใช้งานนะครับก็ แค่เรามีนะครับตัว Steam Key หรือ Hive Key นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีบัญชีของ แต่ละแพลตฟอร์มก่อนนะครับแต่ละเหรียญของเจ้าของเหรียญก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Hive หรือว่าของ Steemit นะครับก็เราก็ไปทำการสมัครนะครับใน YouTube ในบทความในโลกอินเทอร์เน็ตมีวิธีให้นะครับ ลองเข้าไปดูลองไปศึกษาดูถ้าไม่ได้ยังไงก็มาปรึกษากันนะครับ ยินดีนะครับยินดีให้ทุกคนแบบ ยังไงอะ สร้างรายได้นะครับสำหรับใครที่ชอบมาสายนี้นะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับก็ลองดูนะครับลองมา เขียนดูลองมาโพสต์ดูนะครับ ก็ สำหรับเจ้า D.BUZZ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หน้า home นะครับ ก็สามารถที่เราจะพิมพ์แล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือแท็กเปลี่ยน จำนวนเหรียญที่เราจะได้สูงสุดอะไรเงี้ยโพสต์ไป Twitter นะครับ เพิ่มรูปภาพเพิ่มอะไร ไอคอนอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับ ของบทความที่คนเขาเข้าไปโหวตให้สูงสุดนะครับเนี่ยก็แค่นี้เองนะครับ แต่เขาแปลว่าอะไรวะ นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ใส่แท็กนะ ล่าสุดเหรอครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนโพสต์ล่าสุดที่เขาโพสต์กันล่าสุดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือน มีใครมาคอมเมนต์ มีใครมาทักเรานะครับ แล้วก็อันนี้โปรไฟล์ของเรานะครับ หน้าตาโปรไฟล์เรา ครับ ก็อันนี้ก็แต่งเหมือนแต่ง ธีม นะครับ เป็นแบบสว่างเป็นแบบ มืดนะครับ ก็เลือกเอานะครับ อันนี้ก็สวิตช์นะครับ ก็สมมติว่าเรามีหลายบัญชีนะครับ เราก็สามารถที่จะ แต่เหมือนผมเคยมี ลองดูนะครับ เอา บัญชีของพี่สาวมานะครับ ถ้าเพิ่มมากกว่า 2 บัญชีเนี่ยนะครับ error นะครับ มันได้แค่ 2 บัญชีนะครับสวิตช์ไปสวิตช์มานะครับ ก็ ลองดูนะครับ ลองดู ก็เล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับ สวัสดี ครับผม